ถนนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลวง 1020 เป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศลาว โดยมีแผนดำเนินการสร้างถนนนี้ในโครงการ R3A ของกรมทางหลวงจังหวัดพะเยา
แผนการดำเนินงานคือจะเริ่มตัดเส้นทางจากอำเภอเทิง มาถึงอำเภอจุน เป็นเส้นทางตัดใหม่ประมาณ 34 กิโล ระยะทางรวมทั้งหมดนี่ประมาณ 42 กิโล เป็นเส้นทางที่วิ่ง ตัดเส้นทางใหม่ที่อำเภอเทิงนี่ประมาณ 5 กิโล แล้วก็เข้าร่วมกับเส้นทางของทางหลวงชนบทจังหวัดพะเยาดูแลเนี่ยในส่วนเส้นทางเดิมแล้วขยายเป็น 4 เลนเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 กิโล ที่เหลือก็เป็นเส้นทางตัดใหม่ผ่านทุ่งรวงทอง แต่ตรงนี้เรามีแผนที่จะก่อสร้างไว้แล้วเพื่อรองรับตรงนี้โดยขยายเป็นช่องทาง 4 จราจร 4 เลน เพื่อรองรับเส้นทาง R3A ข้ามสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 ที่เชียงของ ข้ามมาร่วมกับเส้นทาง 1020 เชียงของเทิง แล้วก็มาตัดเข้าเส้นทางใหม่ของทางหลวงชนบท
ในการขยายเส้นทาง R3A ขึ้นนั้น เพื่อเป็นการรองรับและแก้ปัญหารถติด เพราะเส้นทางตัดผ่านนั้นจะต้องใช้สี่แยกแม่ต๋ำในการสัญจรเป็นจำนวนมาก และมักจะเป็นรถบรรทุกสินค้าที่มีขนาดใหญ่ โดยกรมทางหลวงจังหวัดพะเยาคิดวิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้ดังกล่าว
กรมทางหลวงชนบทก็ได้ตัดเส้นทางใหม่ จากดอกคำใต้ ไปออกไปทางเป็นวงแหวนเป็นเส้นทางของ เป็นเส้นทางผังเมือง ที่จะไปออกตรงแยก ประสบสุข ที่ไปตัดเส้นทาง 120 ที่จะไปวังเหนือไปเชียงใหม่ ตรงนั้นจะเป็นสี่แยก โดยที่กรมทางหลวงจะตัดเส้นทางตรงนี้เขาเรียกเส้นทางสายจ1เป็นเส้นทางของผังเมือง
แต่ในทางด้านเจ้าหน้าที่แขวงทางการได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างสะพานจากประเทศจีนมายังอำเภอเชียงของ โดยทางการประเทศไทยได้มีส่วนร่วมในการสร้างสะพานไปยังประเทศจีนในครั้งนี้ด้วย
นะไอ้เส้นทาง R3A ก็ มันเป็นเส้นทาง เชื่อมต่อระหว่าง3ประเทศนะเนาะตั้งแต่ ประเทศจีนมาลาวแล้วก็มาไทยนะครับในส่วนของกรมทางหลวงเนี่ย ที่รับผิดชอบในเรื่องของโครงข่ายคมนาคมระหว่างประเทศเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ ของกรมทางเองก็ได้สร้างสะพาน ที่จะรองรับคือฝั่งนู้นก็ทางจีนก็จะลงทุนมาใช่ไหมจากจีนมาที่ลาวแล้วไอ้ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงของส่วนโครงข่ายภายในประเทศเราที่เราทำถนนเพื่อรองรับ R3A เนี่ยก็คือ ตั้งแต่อำเภอเชียงของ อำเภอเชียงของตอนนี้ก็ก่อสร้างมาเพื่อที่จะมายังอำเภอเทิงนะก่อสร้างไปได้2ตอนแล้วขยายเป็น4ช่องจราจรนะครับ ซึ่งทราบว่าในปี56เนี่ย จะได้มาอีกโครงการหนึ่งนะครับก็อาจจะต่อจากที่เดิมมาจากอำเภอขุนตาล น่าจะอำเภอขุนตาลนะ มาจากอำเภอเทิงเนี่ยก็จะได้อีกตอน
โครงการสร้างถนนเส้นทางเศรษฐกิจ R3A ในขณะนี้ ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการประกาศพระราชกฤษฎีกา และการเวนคืนที่ดิน และรอการประเมินจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างถนน โดยคาดว่าการก่อสร้างจะเริ่มก่อสร้างในปี 2557 แล้วเสร็จในปี 2559